ฤดูร้อนกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างดีสำหรับกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามซึ่งเพิ่งเปิดเผยข่าวดีสำหรับผู้ภักดีของเขาและคนอื่นๆเกี่ยวกับมรดกของเขาที่แซนดริงแฮม ราชวงศ์มีทางเลือกในแง่ของที่อยู่อาศัยและในบรรดาทรัพย์สินของพวกเขาคือบ้านแซนดริงแฮมซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยที่ตั้งอยู่ในนอร์ฟอล์กในอังกฤษตะวันออก ที่ประทับส่วนตัวของพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามแห่งนี้ยังคงมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่สาธารณชนสามารถเข้าถึงได้ ในความเป็นจริงพิพิธภัณฑ์บอกเล่าประวัติความเป็นมาของทรัพย์สินทั้งหมดและเป็นไปได้ที่ผู้มาเยือนจะสามารถเข้าถึงส่วนหนึ่งของสวนสาธารณะซึ่งมีเกมสำหรับเด็กได้ และไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นเนื่องจากกษัตริย์เพิ่งประกาศให้คนมากกว่าหนึ่งคนพอใจตามที่รายงานโดยซันแฟนๆของราชวงศ์จะได้ดื่มด่ำกับกิจกรรมใหม่ในสวนสาธารณะซานดริงแฮมในไม่ช้า กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามได้ประกาศเปิดสนามกอล์ฟ สิบแปด หลุมอย่างแน่นอนซึ่งจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเจ้าชาร์ลส์ที่สามทรงประกาศข่าวดี สำหรับผู้ที่ต้องการเพลิดเพลินไปกับพระราชวังขนาดใหญ่เพียงจองช่วงเวลาระหว่าง สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาและชำระเงินจำนวนเล็กน้อย แปด ยูโรสำหรับผู้ใหญ่และ หก ยูโรสำหรับเด็ก พระอาทิตย์ระบุว่าเรายังไม่รู้ว่ากษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามจะมาและลองเส้นทางใหม่นี้ในช่วงเข้ารับตำแหน่งในเดือนกรกฎาคมปีหน้าหรือไม่ ในส่วนของเขาฟิลมอร์แกนซึ่งเป็นแฟนราชวงศ์ต่างรอคอยที่จะมาทดสอบกิจกรรมใหม่นี้อยู่แล้ว กอล์ฟเป็นของฉันจริงๆ ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะลองเล่นกอล์ฟในสนามกอล์ฟของพระราชา ถือว่าโชคดีจริงๆที่ฝ่าบาททรงเสนอให้ตีกอล์ฟในฤดูร้อนนี้สำหรับแฟนกอล์ฟทุกคนเช่นฉัน เขาประกาศอย่างกระตือรือร้น และหากกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามตัดสินใจที่จะริเริ่มเช่นนี้เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับอาสาสมัครของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากบทบาทสำคัญของเขาในโลกแห่งกีฬากอล์ฟ ในความเป็นจริงพ่อของวิลเลียมและแฮร์รี่ตกลงที่จะสนับสนุนสโมสรทองคำที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ซึ่งก็คือสโมสรกอล์ฟเก่าแก่ของราชวงศ์เซนต์แอนดรูว์ ราชวงศ์มีทางเลือกในเรื่องที่พักอาศัย และในบรรดาทรัพย์สินของพวกเขาคือบ้านซานดริงแฮมซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยที่ตั้งอยู่ในนอร์ฟอล์กทางตะวันออกของอังกฤษ ที่ประทับส่วนตัวของพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามแห่งนี้ยังคงมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่สาธารณชนสามารถเข้าถึงได้ ในความเป็นจริงพิพิธภัณฑ์บอกเล่าประวัติความเป็นมาของทรัพย์สินทั้งหมดและเป็นไปได้ที่ผู้มาเยือนจะสามารถเข้าถึงส่วนหนึ่งของสวนสาธารณะซึ่งมีเกมสำหรับเด็กได้ และไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นเนื่องจากกษัตริย์เพิ่งประกาศให้คนมากกว่าหนึ่งคนพอใจตามที่รายงานโดยซันแฟนๆของราชวงศ์จะได้ดื่มด่ำกับกิจกรรมใหม่ในสวนสาธารณะซานดริงแฮมในไม่ช้ากษัตริย์ชาร์ลที่สามได้ประกาศเปิดสนามกอล์ฟ สิบแปด หลุมอย่างแน่นอนซึ่งจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเจ้าชาร์ลที่สามทรงประกาศข่าวดี สำหรับผู้ที่ต้องการเพลิดเพลินไปกับพระราชวังขนาดใหญ่เพียงจองช่วงเวลาระหว่าง สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาและชำระเงินจำนวนเล็กน้อย แปด ยูโรสำหรับผู้ใหญ่และ หก ยูโรสำหรับเด็ก พระอาทิตย์ระบุว่าเรายังไม่รู้ว่ากษัตริย์ชาร์ลที่สามจะมาและลองเส้นทางใหม่นี้ในช่วงเข้ารับตำแหน่งในเดือนกรกฎาคมปีหน้าหรือไม่ ในส่วนของเขาฟิลมอร์แกนซึ่งเป็นแฟนราชวงศ์ต่างรอคอยที่จะมาทดสอบกิจกรรมใหม่นี้อยู่แล้ว กอล์ฟเป็นของฉันจริงๆ ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะลองเล่นกอล์ฟในสนามกอล์ฟของพระราชา ถือว่าโชคดีจริงๆที่ฝ่าบาททรงเสนอให้ตีกอล์ฟในฤดูร้อนนี้สำหรับแฟนกอล์ฟทุกคนเช่นฉัน เขาประกาศอย่างกระตือรือร้น และหากกษัตริย์ชาร์ลที่สามตัดสินใจที่จะริเริ่มเช่นนี้เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับอาสาสมัครของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากบทบาทสำคัญของเขาในโลกแห่งกีฬากอล์ฟ ในความเป็นจริงพ่อของวิลเลียมและแฮร์รี่ตกลงที่จะสนับสนุนสโมสรทองคำที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ซึ่งก็คือสโมสรกอล์ฟเก่าแก่ของราชวงศ์เซนต์แอนดรูว์ พระเจ้าชาร์ลที่สามทรงสืบต่อจากสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่สอง ต้องบอกว่าการอุปถัมภ์สโมสรโดยกษัตริย์หรือราชินีเป็นประเพณีที่มีมายาวนานหลายร้อยปี ก่อนพระเจ้าชาร์ลที่สามพระราชินีอลิซาเบธที่สองพระมารดาของพระองค์เป็นผู้อุปถัมภ์ไม้กอล์ฟแห่งนี้มาเป็นเวลา เจ็ดสิบ ปี พระมหากษัตริย์องค์แรกที่รับบทบาทนี้คือวิลเลียมที่สี่ ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สโมสรกอล์ฟเก่าแก่และเก่าแก่ของเซนต์แอนดรูว์ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด กล่าวว่าได้รับเกียรติและถ่อมตัวโดยการสนับสนุนของกษัตริย์ชาร์ลที่สาม